สวัสดีค่ะ นักเรียนที่รักทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคบันไดหกขั้นกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักความหมายของคำว่าการอ่านจับใจความ การอ่านจับใจความ ก็คือการอ่านเพื่อจับใจความ หรือข้อคิด ความคิดสำคัญหลักของข้อความ หรือเรื่องที่เราอ่าน เป็นข้อความที่คลุมข้อความอื่นๆ ในย่อหน้าหนึ่งไว้ทั้งหมด ลักษณะของข้อความในย่อหน้าหนึ่งหนึ่งจะมีสองลักษณะด้วยกันก็คือ ใจความสำคัญหรือความคิดหลัก และส่วนขยายใจความสำคัญ หรือพลความ ข้อความที่ไม่ใช่ส่วนสำคัญของเรื่องนั่นเอง วิธีการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคบันไดหกขั้น มีดังนี้นะคะ เทคนิคบันไดขั้นที่หนึ่ง เราจะต้องอ่านเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อทำความเข้าใจภาพรวมของเนื้อหาอย่างคร่าวๆ โดยขณะที่อ่านควรตั้งคำถาม และพิจารณาว่าผู้เขียนกำลังสื่อเรื่องอะไร ดังนี้ ตั้งคำถาม ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ก็คือใคร Who ทำอะไร What ที่ไหน Where เมื่อไหร่ When ด้วยเหตุผลใด Why และทำอย่างไร How เทคนิคบันไดขั้นที่สองนะคะ เราจะต้องพิจารณาหาคำสำคัญหรือ keyword ของเนื้อหาในแต่ละย่อหน้า ซึ่งลักษณะของคำสำคัญ จะเป็นคำ กลุ่มคำ หรือประโยคที่เขียนเหมือนกัน สื่อความหมายเหมือนกัน ปรากฏซ้ำๆตั้งแต่ต้นจนจบ หรืออาจจะเป็นคำ กลุ่มคำ หรือประโยคที่เขียนต่างกัน สื่อความหมายเหมือนกัน ปรากฏซ้ำๆตั้งแต่ต้นจนจบ เทคนิคบันไดขั้นที่สาม ตัดส่วนขยายใจความสำคัญทิ้ง ซึ่งลักษณะการขยายความมีห้าลักษณะด้วยกันก็คือ หนึ่ง การให้คำจำกัดความ สอง การอธิบายให้รายละเอียด สาม การให้เหตุผล สี่ การยกตัวอย่าง และ ห้า การเปรียบเทียบ เรามาดูรายละเอียดลักษณะของการขยายความกันนะคะ อันที่หนึ่ง การให้คำจำกัดความ ก็คือการขยายความลักษณะนี้จะเป็นการอธิบายความหมายของคำ หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งในเนื้อเรื่อง เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจได้ตรงกันนั่นเองค่ะ ลักษณะการขยายความอันที่สอง ก็คือการอธิบายให้รายละเอียด เป็นการอธิบายให้รายละเอียด ซึ่งนิยมใช้คำเชื่อม คือคำว่าคือ และกล่าวคือ เพื่อแสดงให้ทราบว่าข้อความที่อยู่หลังคำเชื่อมดังกล่าว เป็นการอธิบายให้รายละเอียด ลักษณะการขยายความอันที่สาม การให้เหตุผล การขยายความด้วยการให้เหตุผลนี้ มักจะปรากฏการใช้คำเชื่อมแสดงเหตุผล มีคำว่าจึง และคำว่าเพราะ ซึ่งมีลักษณะโครงสร้าง คือ เหตุบวกจึง บวกผล และผลบวกเพราะ บวกเหตุ ส่วนที่เป็นใจความสำคัญคือส่วนที่แสดงผลค่ะ ลักษณะของการขยายความ ข้อที่สี่ การยกตัวอย่าง การยกตัวอย่างนี้ นิยมใช้คำเชื่อม คำว่าเช่น คำว่าได้แก่ เพื่อแสดงให้ทราบว่าข้อความที่อยู่หลังคำเชื่อมดังกล่าว เป็นการยกตัวอย่าง ลักษณะของการขยายความ ข้อที่ห้า การเปรียบเทียบ การขยายความด้วยการเปรียบเทียบนี้ จะมีลักษณะโครงสร้างก็คือ ตัวตั้ง บวกคำเชื่อม แสดงการเปรียบเทียบ บวกตัวเปรียบ ส่วนที่เป็นใจความสำคัญคือ ส่วนที่แสดงตัวตั้ง เทคนิคบันไดขั้นที่สี่ เติมคำเชื่อมส่วนขยายใจความสำคัญ เพื่อตัดส่วนขยายใจความสำคัญทิ้ง การจะจับใจความสำคัญ จำเป็นต้องเติมคำเชื่อมส่วนขยายใจความสำคัญ เพื่อตัดส่วนขยายใจความสำคัญทิ้ง การตัดส่วนขยายความสำคัญ ต้องสังเกตจากคำเชื่อม แสดงส่วนขยายใจความสำคัญ คำเชื่อมที่นิยมเติมในข้อความในย่อหน้า ได้แก่ กล่าวคือ เช่น จึง เพราะ เทคนิคบันไดขั้นที่ห้า สังเกตคำหรือกลุ่มคำแสดงความขัดแย้ง หรือตรงข้ามกันที่ปรากฏในย่อหน้า คำหรือกลุ่มคำลักษณะหนึ่งที่ช่วยให้จับใจความสำคัญได้ง่ายขึ้น คือคำหรือกลุ่มคำที่แสดงความขัดแย้ง หรือตรงข้ามเช่น คำว่าแต่ ทว่า แต่หาก แต่ว่า แต่ทว่า อย่างไรก็ดี ในทางตรงข้าม ในทางกลับกัน ถึงแม้ แต่ และอื่นๆ เพราะใจความสำคัญที่ผู้เขียนต้องการสื่อในย่อหน้านั้น อาจอยู่หลังคำ หรือกลุ่มคำดังกล่าว เทคนิคบันไดขั้นที่หก ย่อหน้าไม่ปรากฏใจความสำคัญ พิจารณาเนื้อความในบริบทอื่นๆ โดยเฉพาะข้อความในย่อหน้าก่อนและหลัง โดยนำใจความสำคัญหรือความคิดหลักที่กระจายอยู่ในย่อหน้านั้น นำมาประมวลเรียบเรียงให้เป็นประโยคใจความสำคัญด้วยสำนวนภาษาของตนเอง สิ่งที่ควรในการอ่านจับใจความสำคัญ อันที่หนึ่ง วัตถุประสงค์ในการเขียนของผู้เขียน ว่าผู้เขียนต้องการสื่อความหมายอะไรให้ผู้อ่าน สอง ประเภทของสาร การอ่านจับใจความของสารแต่ละประเภทแตกต่างกัน ถ้าเป็นข่าว นวนิยาย เรื่องสั้น บทละคร จะเป็นลักษณะจับใจความรวมของทั้งเรื่อง สาม วิธีการเขียนของผู้เขียน ผู้เขียนบางคนอาจเขียนย่อหน้าโดยมีใจความสำคัญมากกว่าหนึ่งข้อความ อย่าลืมนำเทคนิคการอ่านจับใจความสำคัญทั้งหกขั้นไปใช้นะคะ ขอบคุณค่ะ